สวัสดีคุณผู้ชมก่อนเร็ว
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยค่ะอยู่กับพบ Captain Funnamnom นะ
โชว์รอยสักเอาโชว์รอยสัก
ฮะ
โชว์รอยสักที่คอ
นี่ฮะรอยสักผม
<laughs> วันนี้มาทำอะไร
วันนี้มาทำฟันเหมือนเดิมนะฮะ
มาดูคลินิกทำฟันนะคะ
ไม่มีแรง
อันนี้เป็นชั้นบนนะคะเล่นได้ มีของเล่นเยอะแยะเลย
ผมไปทำฟันมาแล้วนะฮะ
ทำฟันเสร็จแล้ววันนี้มาเร็ว ได้ไข่อะไรได้อะไรมาวันนี้ ชากระป๋อง
ได้นาฬิกามา
นาฬิกายิงบ่ออก <laughs> วันนี้คุณแม่ลืมเซ็ตผมให้ มาแบบคนเพิ่งตื่นนอนเลยครับ <laughs> ได้อะไรอีกอันนึง
และได้ แคนการูดิบอิทแคนการู
โอเค
นี่ฮะแคนการู
บอกเพื่อนๆอย่าลืมไป
อะไร
ตรวจเช็คฟัน
อย่าลืมไปตรวจเช็คฟันนะฮะ
เป็นประจำ จะได้ฟันไม่
ผุ
โอเค บ๊ายบายก่อนเลยแค่นี้แหละ สั้นๆ
ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้มันมาข้างล่างนะครับบ๊าย
เพื่อนๆอย่าลืมมาคอมเมนต์ด้วยใช่ไหม
คุณแม่ต้องเปิดคอมเมนต์
ใครคอมเมนต์ได้ขนมกินที่โรงเรียนนะคะ บ๊ายบาย
บาย